กรมทางหลวง ร่วมกับบริษัท International Engineering Consultant จำกัด และบริษัท Integrated Engineering Consultant จำกัด เสนอ โครงการสำรวจและออกแบบทางแยกต่างระดับ จุดตัดทางหลวงหมายเลข 361 กับถนนบ้านสวนหนองข้างคอก จากการก่อสร้างทางหลวงเลี่ยงเมืองชลบุรีทล361 ทำให้ถนนบ้านสวนหนองข้างคอกได้ถูกแบ่งแยกออกเป็นสองฝั่ง คือฝั่งเทศบาลบ้านสวนและฝั่งหนองข้างคอก ได้มีการยกเลิกจุดตัดทางหลวงหมายเลข 361 กับถนนบ้านสวนหนองข้างคอก ส่งผลให้ผู้ใช้ทางฝั่งหนองข้างคอกไปฝั่งเทศบาลเมืองบ้านสวน ต้องไปกลับรถที่แยกไฟแดงทุ่งสะ แล้วกลับมาเข้าถนนบ้านสวนหนองข้างคอกตรงบริเวณพื้นที่โครงการ ทำให้การเดินทางของผู้ใช้ทางทั้งสองฝั่งไม่สะดวกเป็นอย่างมาก และในช่วงเทศกาลต่างๆ หรือวันหยุดยาว จะมีนักท่องเที่ยวใช้เส้นทางนี้เป็นจำนวนมาก ปริมาณจราจรบนทางหลวงหมายเลข 361 จึงมีปริมาณมาก คับคั่ง การจราจรติดขัดเป็นแถวยาวจากแยกทุ่งสะมาถึงแยกถนนบ้านสวนหนองข้างคอก นอกจากนั้นยังมีการเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง เนื่องจากเป็นแนวเส้นทางการขนส่งสินค้าที่มีรถบรรทุกจำนวนมากใช้เส้นทาง กรมทางหลวงได้รับทราบปัญหาดังกล่าว จึงให้มีโครงการสำรวจและออกแบบปรับปรุงบริเวณจุดตัดดังกล่าว เพื่อแก้ปัญหาการจราจร ในปีพ.ศ. 2562 กรมทางหลวงจึงได้จัดจ้างกลุ่มที่ปรึกษา คือบริษัท International Engineering Consultant จำกัด และบริษัท Integrated Engineering Consultant จำกัด มาดำเนินงานสำรวจและออกแบบรายละเอียด และรับฟังความคิดเห็นของการมีส่วนร่วมของประชาชน เพื่อนำข้อคิดเห็นมาประกอบในการพิจารณาการออกแบบโครงการได้อย่างเหมาะสม และเพื่อนำผลการดำเนินการดังกล่าว ไปทำแผนการก่อสร้างและพัฒนาโครงการต่อไป พื้นที่โครงการตั้งอยู่บนทางหลวงหมายเลข 361 ถนนเลี่ยงเมืองชลบุรี อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี จุดเริ่มต้นโครงการบนทางหลวงหมายเลข 361 อยู่ที่หลักกิโลเมตรที่ 10 และจุดสิ้นสุดโครงการอยู่ที่หลักกิโลเมตรที่ 13+800 โดยแบ่งออกเป็น 4 จุดหลักได้แก่ จุดที่ 1 บริเวณจุดตัดทางหลวงหมายเลข 361 กับถนนบ้านสวนหนองข้างคอก หลักกิโลเมตรที่ 10+950 จุดที่ 2 บริเวณทางต่างระดับที่จุดตัดของทางหลวงหมายเลข 361 กับทางรถไฟ หลักกิโลเมตรที่ 11+600 จุดที่ 3 บริเวณทางหลวงหมายเลข 361 แยกทุ่งสะ หลักกิโลเมตรที่ 12+800 จุดที่ 4 บริเวณจุดตัดทางหลวงหมายเลข 361 หลักกิโลเมตรที่ 13+800 กับทางหลวงหมายเลข 3 หลักกิโลเมตรที่ 97+800 600 จุดที่ 1 บริเวณจุดตัดทางหลวงหมายเลข 361 กับถนนบ้านสวนหนองข้างคอก หลักกิโลเมตรที่ 10 บวก 950 การเดินทางในปัจจุบัน ผู้ที่ต้องการเดินทางจากถนนฝั่งบ้านสวนไปยังถนนฝั่งหนองข้างคอก จะต้องไปกลับรถบริเวณแยกบ้านบึง ระยะทางประมาณ 4.2 กิโลเมตร และผู้ที่ต้องการเดินทางจากถนนฝั่งหนองข้างคอก ไปยังถนนฝั่งบ้านสวน จะต้องไปกลับรถบริเวณแยกทุ่งสะ ระยะทางประมาณ 3.8 กิโลเมตร ซึ่งทำให้เกิดความไม่สะดวกในการเดินทางระหว่างสองฟากฝั่งถนน ที่ปรึกษาจึงได้ออกแบบให้มีการเปิดแยกจุดตัดระหว่างทางหลวงหมายเลข 361 กับถนนบ้านสวนหนองข้างคอก เพื่อให้การเดินทางบนถนนบ้านสวนหนองข้างคอก สามารถวิ่งเชื่อมต่อกันได้โดยตรง โดยออกแบบแก้จุดตัดการจราจร ให้มีการก่อสร้างสะพานข้ามแยกรองรับการจราจร บนทางหลักของทางหลวงหมายเลข 361 ส่วนการจราจรบนถนนบ้านสวนหนองข้างคอก ให้ใช้ทางลอดใต้สะพาน ผสมกับระบบวงเวียน โดยที่บนทางหลวงหมายเลข 361 มีการขยายช่องจราจรเพิ่ม จากเดิมทิศทางละ 4 ช่องจราจร เป็น 5 ช่องจราจร พร้อมกับทางขนานด้านข้างอีกทิศทางละ 2 ช่องจราจร ในขณะที่ช่องลอดใต้สะพานแบ่งเป็น ทางลอดเข้าวงเวียน เพื่อเชื่อมต่อระหว่างถนนบ้านสวนกับถนนฝั่งหนองข้างคอก ความสูงช่องลอด 4.5 เมตร และทางกลับรถใต้สะพานความสูง 4 เมตร จุดที่ 2 บริเวณจุดตัดทางหลวงหมายเลข 361 กับทางรถไฟ หลักกิโลเมตรที่ 11 บวก 600 การเดินทางในปัจจุบัน ผู้ใช้รถที่มาจากมอเตอร์เวย์ต้องการเดินทางไปยังถนนฝั่งบ้านสวน จะต้องตัดกระแสจราจรกับรถในทิศทางที่มาจากบางแสนต้องการมุ่งหน้าไปยังกรุงเทพ ซึ่งเป็นจุดอันตรายและเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง และปริมาณจราจรที่ใช้ทางต่างระดับกลับมาทางชลบุรีมีจำนวนมาก จำนวนช่องจราจรของทางต่างระดับไม่เพียงพอต่อการให้บริการทำให้เกิดปัญหาการจราจรติดขัดรอขึ้นสะพานเป็นคิวยาว ที่ปรึกษาจึงได้ทำการออกแบบสะพานทางขึ้นลงขนาด1ช่องจราจร แยกการจราจรจากมอเตอร์เวย์ที่จะเข้าไปใช้ถนนบ้านสวนหนองข้างคอก ออกไปลงด้านซ้ายทาง พร้อมกับปรับทิศทางของถนนที่มาจากบางแสนมุ่งหน้าไปยังกรุงเทพเข้ามาด้านใน จึงไม่มีปัญหาการตัดกระแสจราจรในบริเวณดังกล่าว และได้ออกแบบขยายสะพานทิศทางจากมอเตอร์เวย์มุ่งหน้าไปยังกรุงเทพ จากเดิม 2 ช่องจราจรขยายเป็น 3 ช่องจราจร แก้ปัญหาการจราจรติดขัดที่คอสะพานเดิม ในส่วนของการจราจรบนทางระดับพื้น ที่มุ่งหน้าเข้าไปชุมชนบ้านทุ่งสะ ได้ออกแบบให้มีการใช้ช่องจราจรแยกออกจากทางสายหลัก ที่จะข้ามสะพานแยกทุ่งสะ ที่จะก่อสร้างใหม่ จุดที่ 3 แยกทุ่งสะ เป็นจุดตัดทางหลวงหมายเลข 361 หลักกิโลเมตรที่ 12บวก800 กับซอยทุ่งสะ 3 และซอยบ้านสวนเลี่ยงเมือง 37 ปัจจุบันแยกดังกล่าวมีการควบคุมการจราจรผ่านแยกด้วยระบบสัญญาณไฟ และมีการกลับรถเพื่อไปเข้าถนนบ้านสวน จึงมีการจราจรติดขัดมาก โดยเฉพาะช่วงเทศกาลหรือวันหยุดยาว ที่มีการจราจรจำนวนมาก ที่ปรึกษาจึงได้ออกแบบแก้ปัญหาการตัดกระแสจราจร โดยให้มีการก่อสร้างสะพานในทางหลวงสายหลัก เพื่อรองรับการจราจรส่วนใหญ่ ให้ข้ามทางแยกไปโดยไม่ติดสัญญาณไฟจราจร ในส่วนของการจราจรที่ออกจากซอยทุ่งสะหรือซอยบ้านสวนเลี่ยงเมือง 37 สามารถใช้ทางแยกสัญญาณไฟระดับพื้นใต้สะพาน ที่มีความสูงของช่องลอด 5 เมตร และมีทางกลับรถใต้สะพานรองรับการกลับรถของการจราจรทั้งสองทิศทาง จุดที่ 4 บริเวณจุดตัดทางหลวงหมายเลข 361 หลักกิโลเมตรที่ 13บวก800 กับทางหลวงหมายเลข 3 หลักกิโลเมตรที่ 97บวก800 สภาพในปัจจุบัน การจราจรบนฝั่งขาออกทางหลวงหมายเลข 361 ที่ต้องการกลับมาทางขาเข้ากรุงเทพ จะต้องเลี้ยวซ้ายออกไปยังทางหลวงหมายเลข 3 ถนนสุขุมวิทเพื่อกลับรถ โดยมีระยะทางประมาณ 2.2 กิโลเมตร ทำให้เกิดความไม่คล่องตัวในการเดินทาง ที่ปรึกษาจึงได้ออกแบบให้มีจุดกลับรถใต้สะพานต่างระดับสุขุมวิทในบริเวณจุดสิ้นสุดของโครงการ เพื่อรองรับการจราจรที่ต้องกลับรถ โดยไม่ต้องเข้าไปที่ถนนสุขุมวิทเพื่อเพิ่มความสะดวกต่อผู้ใช้ทาง กรมทางหลวง มุ่งมั่นให้เกิดการบริการที่ดีต่อประชาชน ยึดมั่นในหลักธรรมาภิบาลและความยั่งยืน คงไว้ซึ่งความรับผิดชอบในผลประโยชน์ของชาติและประชาชน ขอขอบพระคุณจากกลุ่มที่ปรึกษาบริษัท International Engineering Consultant จำกัด และบริษัท Integrated Engineering Consultant จำกัด